สำหรับใบงานท้ายคลิปนะคะเด็กๆ ในหน่วยวันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษา เด็กๆเปิดไปหน้าที่มีรูปดอกบัวนะคะ กิจกรรมนี้นะคะให้เด็กๆฉีกปะติดภาพดอกบัวให้สวยงามนะคะ ซึ่งอุปกรณ์นะคะจะมี กระดาษสีนะคะที่คุณครูตัดไว้ให้เป็นเส้นๆ แล้วก็ใส่ถุงไว้ให้เด็กๆนะคะ ที่เป็นสีชมพูกาวนะคะ แล้วก็ตะกร้าหรือกล่องนะคะสำหรับใส่กระดาษที่ฉีกแล้วนะคะเด็กๆ ในรูปภาพนะคะ ดอกไม้ชนิดนี้นะคะ เรียกว่าดอกบัวค่ะ หลักๆเลยที่เราเคยเห็นก็จะมีสีขาว สีเขียว แล้วก็สีชมพูนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่นะคะ ดอกบัวจะใช้ในการบูชาพระ ไหว้พระนะคะ เวลาที่เด็กๆไปทำบุญที่วัดนะคะ และดอกบัวนะคะยังใช้ในการประกอบพิธีศาสนาในวันสำคัญต่างๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มฉีกปากกันเลยนะคะ ให้เด็กๆฉีกกระดาษนะคะ เป็นชิ้นๆแบบนี้ไว้ก่อนเลย ใส่ตะกร้าหรือว่ากล่องไว้เลยนะคะ ฉีกให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ โดยใช้นิ้วโป้ง นิ้วชี้นะคะ ทั้งสองมือนะคะ ฉีกเลยค่ะ ให้เป็นชิ้นประมาณนี้นะคะ เด็กๆ เริ่มแรกนะคะ ให้เด็กๆทากาวนะคะ เด็กๆจิ้มลงไปแล้วก็ปาดบริเวณขอบกระปุกนะคะ เพื่อไม่ให้กาวหยดเลอะเทอะนะคะ ไม่ต้องทาเยอะนะคะ นิดเดียวพอ จากนั้นนะคะให้เด็กๆทาไปที่กลีบของดอกบัวนะคะ เราจะทำทีละกลีบนะคะ เด็กๆ ทากาวให้ทั่วก่อนนะคะ จากนั้นก็นำกระดาษที่เราฉีกไว้มาแปะได้เลยค่ะ เด็กๆพยายามแปะไม่ให้มีพื้นสีขาวโผล่ออกมานะคะ เพราะว่าถ้าเราแปะห่างกันเกินไปจะทำให้ รูปภาพนะคะไม่สวยงามนะคะ ถ้าตรงไหนกาวไม่มีนะคะ เราก็ทาเพิ่มลงไป แทนตอนนี้นะคะ ดอกบัวของคุณครูก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะให้เด็กๆดูตรงช่องนี้นะคะ ช่องแรกให้เด็กๆนะคะ ประเมินผลงานของตัวเอง ถ้าเด็กๆคิดว่าผลงานของตัวเองดีให้ระบายใบหน้านี้นะคะ หน้ายิ้มนี้นะคะ ถ้าเด็กๆคิดว่าผลงานของตัวเองพอใช้ ให้ระบายใบหน้านี้นะคะ ตรงกลาง ถ้าเด็กๆคิดว่าผลงานของตัวเองยังต้องปรับปรุงอยู่ ให้เด็กๆระบายหน้าสุดท้ายนะคะ ให้เลือกระบายเพียงหนึ่งหน้าเท่านั้นนะคะ ส่วนช่องที่2นะคะ ตรงนี้นะคะ ไม่ต้องระบายนะคะ เด็กๆ ตรงนี้นะคะเป็นของคุณครูนะคะ คุณครูจะเป็นคนระบายเองเพื่อประเมินผลงานของเด็กๆนะคะ เด็กๆทำผลงานเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆถ่ายรูปส่งงานของตัวเองลงในไลน์กลุ่มห้องเรียนของเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ